สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว jiratchaya Ruijhan นะคะ รหัสนักศึกษาคือ 670910194 ค่ะ วันนี้จะนำเสนอบทเพลงมีชื่อว่าความเชื่อค่ะ เป็นของวงบอดี้ค่ะ วง Body Slam นะคะ เป็นแนวเพลงร็อกค่ะ แต่ว่าเป็นเพลงร็อกที่ได้รับอิทธิพลมาจากฝั่งอเมริกาค่ะ และผสมผสานกับแนวดนตรี progressive rock ค่ะ แล้วก็วง Body Slam นะคะ ก่อตั้งในปี 2545 ค่ะ แล้วก็ทำไมถึงเลือกเพลงความเชื่อใช่ไหมคะ ก็คือความเชื่อตีได้หลายบทบาท ตีได้หลายแนวทาง ยกตัวอย่างเช่นนะ ความเชื่อเรื่องความรัก ความเชื่อเรื่องสิ่งที่ตามองไม่เห็น และก็อีกหลายอย่างเลยค่ะ อย่างเช่นจะขอยกตัวอย่างในบทเพลงนะคะ ก็คือมีท่อนหนึ่งที่ร้องว่ากรีดแขนไม่ช่วยอะไร ถ้าในมุมของตัวเรานะคะ ตีว่าคนก็คือเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่เศร้าอกหักเดียวดายแล้วก็เสียใจค่ะ แล้วไม่รู้จะพึ่งพาใครก็จะคล้ายๆคนโรคซึมเศร้าค่ะ ก็จะกรีดแขนกรีดต่อไปกรีดไปเรื่อย แต่ว่าในบทเพลงค่ะ แต่ในบทเพลงนะคะ พอเหมือนจะอธิบายว่าถึงเราจะกรีดแขนไปยังไงอ่ะ มันก็ไม่ช่วยอะไร เหมือนว่าเรากรีดแขนต่อไป คนคนนั้นก็จะไม่กลับมาหาเราค่ะ ก็เลยทำให้รู้ว่าความเชื่อนั้นตีได้หลายบทบาทมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในทางดีไม่ดีหรือดีเกิดดีมากค่ะ ดังนั้นนะคะ เพลงความเชื่อถึงเป็นเพลงที่ฟังแล้วสามารถที่เป็นเพลงที่ฟังแล้วก็รู้สึกสะท้อนใจได้ดีมากเลยค่ะ ถ้างั้นก็ฝากเพลงความเชื่อของวง Body Slam นะคะ วันนี้ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย